สวัสดีครับ ผมนายศุภกร จันทรนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายวงจรควบคุมกระบอกสูบทางเดียวด้วยวาล์วกลับทางเดียวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในวงจรนี้ก็มีแหล่งจ่ายลมนะครับ เมนวาล์ว วาล์วปรับอัตราการไหลทางเดียวนะครับ แล้วก็กระบอกสูบครับ ขั้นแรกลมก็จะไหลผ่านมาทางแหล่งจ่ายลมนะครับ มาหาเมนวาล์วแล้วเราก็จะกดสวิตช์เมนวาล์วนะครับ ทำให้ จุด P กับจุด A เชื่อมต่อกันทำให้ลมไหลผ่านต่อมาได้นะครับ ทำให้ลมไหลผ่านมาทางวาล์วปรับอัตราการไหลทางเดียว แล้วก็มาที่กระบอกสูบนะครับ มาที่ท้ายกระบอกสูบนะครับทำให้กระบอกสูบเด้งตัวออกนะครับ แล้วพอเราปล่อยสวิตช์ ตรงเมนวาล์วนะครับทำให้กระบอกสูบเด้งตัวกลับ ทำให้มีลมออกมาที่จุดระบายลม R ตรงนี้นะครับ และลมส่วนมากก็จะไหลกลับมาที่วาล์วปรับอัตราการไหลทางเดียวตัวนี้นะครับ แล้วลม แล้วผ่านมาแล้วก็ลมก็จะออกตรง ตัว R นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ